เอกสารน่ะ
ขอบใจนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย
พวกนายจับเรามาทำไมอะ
ยังกล้าถามอีกเหรอ เล่นละครเก่งมากนะแกเนี่ยฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกเจ็บตัวแน่ ทำบ้าเลยวะ
ทำไมต้องรังแกคนอื่นด้วยอ่ะ
เธอไม่รู้เนี่ยเธออย่ามาพูด
รู้สิ นายก็แค่เป็นพวกอันธพาลที่ชอบรังแกคนอื่นอ่ะ ไปกันเถอะไอ้
แล้วเธอจะเสียใจ ที่เข้ามายุ่งเรื่องเนี้ย
ฉันไม่เสียใจแน่นอน
คอยดูก็แล้วกัน
ไอ้ ไอ้ไปทำอะไรให้หมอนั่นโกรธอ่ะ
เราก็ไม่รู้ดิ คงเป็นเพราะว่าเราอ่อนแอละมั้ง พวกนั้นเลยชอบรังแกเราอะ
ไม่เป็นไรนะ ต่อไปเนี้ยเราจะคอยดูแลไอซ์อยู่เคียงข้างเอง
จริงๆนะ
อืม อะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย นี่ พวกแกเป็นบ้ากันหมดแล้วเหรอ มาแกล้งคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
ทำไมหน้าตาน้ำว้าดูเหมือนไม่ได้นอนเลยอะ
เพราะเมื่อคืนอ่ะไม่ได้นอนเลยอะดิ
มีอะไรเหรอ
ก็เมื่อวานอ่ะมีโรคจิตโทรมาด่าเราทั้งคืนเลยอ่ะแล้วพอเราปิดเครื่องหนีเนี่ยนะก็มีคนเคาะประตูห้องเช่าเราด้วยอ่ะ เรากลัวมากไม่กล้านอนเลยแล้วเมื่อวานอ่ะเราก็โดนแกล้งทั้งวันจนแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้หมายถึงอะไรอ่ะ
ก็การที่น้ำว้ามาช่วยเราอ่ะมันทำให้พวกอาร์ตเขาไม่พอใจมากเลยอ่ะ แต่พวกนั้นเขาจะไม่ตีผู้หญิง แต่จะใช้วิธีการกดดันอย่างเงี้ยให้น้ำว้าลาออกอ่ะ
จริงเหรอ
อืม เราเคยได้ยินมาแบบนั้นน่ะ เราขอโทษน้ำว้าด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อนอ่ะ
ไม่หรอก ไอไม่ผิดเลย คนที่เลวเนี่ยคือไอ้บ้านต่างหาก
อืม ฝากด้วยเว้ย ได้ได้ได้ อืม โอเค เออ งั้นแค่นี้แหละ มีอะไร
หน้าตุ่มเมีย
นี่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย
นายทำอะไรไว้อะนายก็รู้อยู่แก่ใจนี่ ยืมมือคนอื่นมารังแกผู้หญิงอย่างนั้นเหรอยังมีความเป็นผู้ชายอยู่ปะ อุ๊ย
นี่ อย่าเก่งให้มันมากนะ ฉันไม่ได้ใจดีนักหรอกนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร แต่ฉันไม่ได้ทำ
กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ไปเอากระโปรงมาใส่ไป
นี่เธอ
ลูกพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เงียบ อยู่ที่นี่อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยใครอยู่ข้างนอกอะช่วยด้วย
น้ำว้าฟื้นแล้วเหรอ
ไอ้ นี่ เกิดอะไรขึ้นอะ
เราได้ยินมาว่าพวกผู้ชายจะจับน้ำว้าขังที่ห้องเก็บของอ่ะ เราก็เลยไปช่วยแล้วก็พาน้ำว้ามาที่ห้องอ่ะ
อ๋อ ขอบใจนะ แล้ว ไอ้เข้ามาห้องเราได้ไงอะ
อ๋อเราค้นกระเป๋าน้ำว้าแล้วเจอกุญแจห้องก็เลยถือวิสาสะพาน้ำว้ามาที่ห้องแล้วก็ ให้น้ำว้ามาพักไง
ไอ้ แต่เราฝากกุญแจไว้ที่แม่บ้านนะ เรากะจะให้แม่บ้านทำความสะอาดอะ แต่ถึงต่อให้ไอซ์มีกุญแจจริงๆอะ เราไอซ์รู้ได้ไงอะ ว่าเราพักอยู่ที่ไหนห้องอะไร
ว้า จับได้ซะละ
ไอ้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอะ
ไหนๆก็โป๊ะละ เดี๋ยวฉันจะเล่าความจริงให้ฟังนะ ฉันนี่แหละเป็นคนปล่อยข่าวเองแหละ ว่าให้อาร์ต มันรังแกเธอไง ที่จริงอาร์ตมันไม่ได้ทำหรอก
เดี๋ยวมึง ไปปล่อยข่าว ว่าไอ้อาร์ตให้ทุกคนรุมแกล้งน้ำว้า ถ้าใครไม่ยอมทำตาม จะเจอดี
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ
และคนที่ช่วยน้ำว้าไม่ใช่เราแต่เป็นไอ้อาร์ต
<laughs>
ฮัลโหลโอเล่ เออ ช่วยรถมารับที่ตึกซีหน่อยอ่ะพอดีว่าน้ำว้าหมดสติอ่ะ ฉันจะพาน้ำว้าไปโรงพยาบาล ฮะ โหยกุญแจอยู่กับฉันจริงด้วยอ่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันรีบมานะ
ไอ้ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเรารักน้ำว้าไง น้ำว้ารู้ไหม น้ำว้าเกือบได้เป็นของเราแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ไอ้อาร์ตอะ มันช่วยน้ำว้าไว้ทุกครั้งเลย
เออไอ้ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อืม
ทำอะไร
เราป่าทำอะไรนี่
งั้นแกกินให้ฉันดูหน่อย
แล้วทำไมกูต้องกิน
กวนตีนเหรอ
ลูกพี่ อาจารย์มา
เดี๋ยวแกได้เจอฉันแน่ ไอ้โรคจิต
ไปเลยลูกพี่
แก แกมันโรคจิตอะ
น้ำว้า น้ำว้าอย่าว่าเราแบบนั้นสิ เราเสียใจนะ ไหนน้ำว้าบอกว่า จะอยู่เคียงข้างเราไง ลืมแล้วเหรอฮะลืมแล้วเหรอ ถ้าปล่อยเธอ เราก็จะไม่ได้ลงเอยกันนะ แล้วเดี๋ยวเธอจะต้องมาขอบคุณฉันที่หลัง ที่ว่าเราได้รักกันเร็วขึ้นไงน้ำว้า
ออกไปไอ้บ้า จะลงมาช่วยนะ
มึงอีกแล้วเหรอ
โอเล่
ครับลูกพี่
เอาตัวมันไปส่งตำรวจ ไป เป็นไรไหม
ฉันกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ขอบใจนะที่มาช่วยอะแล้วก็ขอโทษนะที่เข้าใจผิด
ไม่เป็นไร
แล้วทำไมนายถึงตามมาช่วยฉันขนาดเนี้ย
เพราะว่า ฉันชอบเธอ ชอบมานานแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงอ่ะ ฉันเป็นนักเลงนี่ ไม่ใช่นักรัก เลยไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไง
งั้นเหรอ
อืม ที่รักที่รักที่รัก เย็นนี้เขาไปกินข้าวที่ห้องที่รักนะครับ
ก็ถ้าทำตัวดีเนี่ย ก็จะเก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะ
ดีแน่นอนครับ นี่นะนี่นะ
ไป
โอเล่
ลูกพี่กูยังไม่ทันแต่งงานก็ฉายแววเป็นพ่อบ้านใจกล้าซะแล้ว
ว่าแล้วเชียวแอบออกไปข้างนอกจริงๆด้วย ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ ฝ่าเอ้ย วันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเธอไปกับใคร
ไอ้อาร์ต ชูน้ำว้าคือเพื่อนสนิทเหรอ
เป็นไงล่ะ เด็ดไหมล่ะ
เด็ดสิ จุกสุดๆ
จุกแล้ววะ
งั้น พรุ่งนี้เอาอีกปะล่ะ
เอาดิแบบนี้ทุกวันก็ยังได้เลย
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะจ๊ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บาย
ช้าจังนะ
ขอโทษนะตื่นสายนิดนึงอ่ะ
มัวทำอะไรล่ะไม่หลับไม่นอน
ก็ไม่นะเราก็นอนพร้อมกันนี่ เออไอซ์การแต่งงานอ่ะสั่งพิมพ์เพิ่มแล้วนะ
ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพราะอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หมายความว่าไงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไปะรีบไปทำงานเดี๋ยวสาย
Morning จ้ะอาร์ต
เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่า
หลับสบายมากเลย
แหม ทักกันอย่างไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ก็ ทักแบบนี้ทุกวันนะ
เพื่อความเนียนสินะ
อาร์ตฉันว่าไอต้องรู้เรื่องของเราแน่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ทำไมแกคิดแบบนั้นวะ
ไอไม่สังเกตเหรอไอพูดจาแปลกๆอ่ะเหมือนรู้อะไรบางอย่าง
ต่อให้รู้แล้วไง เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยคนที่ผิดอ่ะคือแฟนแกต่างหากที่ให้ความสุขแกไม่ได้
ทำเร็วแล้วมีหน้ามาพูดอีกไว้อาร์ต
เฮ้ย อะไรวะ ไอฟังก่อนนะ
เราฟังเธอกับไอ้ชูรักนี่มามากพอแล้ว
ชู
ชู้
เฮ้ยชูเหรอได้ยินปะ
นี่คิดว่าเราโง่มากใช่ปะเราเห็นน้ำว้ากับไอ้อาร์ตอะออกไปตอนกลางคืน แถมยังพูดจาหน้าไม่อายมีความสุขกันหน้าบ้านเราอีก
อาร์ตเหรอเป็นชู้เป็นไปได้ไงวะพวกแก
น้ำว้าเธอนี่เป็นผู้หญิงสังสอนจริง
หุบปากเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดิฉันกับน้ำว้าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรแบบที่แกคิดทั้งนั้นน่ะ
เหรอหรือแกจะบอกว่าแกพาแฟนฉันไปกินชาบูรอบดึกว่างั้น
ก็เออไง
ชาบู ฮะ
ก็ฉันเนี่ยพาน้ำว้าออกไปกินข้าวทุกคืนน่ะ
แล้วแกจะพาแฟนฉันไปกินทำไม แฟนฉันฉันดูแลเองได้แกยังมาแถหน้าด้านๆ
ดูแลได้งั้นเหรอ โอ้โหดูแลหรือด้อยค่ากันแน่ไอ้
ไอ้ทิ้งทำไมอ่ะเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะนี่ต้องไปคุยงานกับลูกค้ากับไอ้อาร์ตอีกอ่ะ
น้ำว้างานแต่งใกล้เข้ามาแล้วนะน้ำว้าอย่าอ้วนเป็นหมูในงานแต่งหรอ
แต่ว่าเราหิวอ่ะ
หิวก็อดทนเอาดีน้ำว้าห้ามกินมื้อดึกมื้อเย็นแล้วว่าแล้วก็ห้ามกินแป้งกินได้แต่ผักกับผลไม้เข้าใจไหมสถานที่ก็เช่าแล้วชุดก็เช่าแล้วเข้าใจไหม
อุ้ย น้ำว้า แกเป็นไรเนี่ยไหวหรือเปล่า
ฉันเวียนหัวอ่ะแล้วก็หิวข้าวด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมตอนเที่ยงไม่กินข้าวอ่ะดีนะไม่เป็นลมต่อหน้าลูกค้าเดี๋ยวงั้นเอางี้ เราไปนั่งที่ไม้อ่อนก่อนไป นะ ระวังนะ อ่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 
อืม
เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก นี่ แกไปอดอยากปากแห้งมาจากไหนวะเนี่ย
ก็ เอาให้ทั้งคู่มาหาอ่ะ
คุมอาหาร คุมทำไมวะ
เดี๋ยวใส่ชุดแต่งงานไม่สวยอะดิ
เฮ้ยนี่แฟนแกบ้าเปล่าวะแกเนี่ยสวยหุ่นดีจะตาย ขำอะไรวะ
ก็ เปล่าอ่ะขอบใจนะ
งั้น เอาแบบนี้ป่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแอบไปรับแกไปกินข้าวทุกวันก็แล้วกันเอาเป็นตอนดึกๆหรือว่าเช้ามืดก็ได้ในตอนที่แฟนแกหลับอ่ะ ขืนให้แกอดอาหารแบบนี้นะแกได้ตายก่อนใส่ชุดเจ้าสาวแน่
เอางั้นก็ดีนะ ขอบใจมากนะอาร์ตแกเนี่ยมันเพื่อน love ฉันจริงๆเลยอะ
อืม
น้ำว้าลดน้ำหนักมาตั้งนานทำไมยังตัวเท่าเดิมอ่ะอย่าให้รู้นะว่าแอบกินไม่งั้นจะไปเปลี่ยนไซส์ชุดแต่งงานให้เล็กลงจะเอาให้กินได้แค่น้ำเปล่าเลย
น้ำวะ ฉันเอาไก่ทอดมาฝากเห็นว่าแฟนแกออกไปข้างนอกเนี่ยฉันก็เลยแอบเข้ามา
ฉันโดนไอซ์ด่าอีกแล้วอ่ะ
เรื่อง
เหมือนเดิม
แฟนแกโรคจิตหรือเปล่าวะน้ำวะอะไรจะเคร่งขนาดนั้นนะฮะแล้วถ้าวันหนึ่งแกไม่ผอมไม่สวยมันยังจะรักแกเหมือนเดิมไหมอะ เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะนี่ ฉันว่าแกเนี่ย กินไก่ทอดน้ำมันชุ่มๆกรอบๆอร่อยของโปรดแกดีกว่าไหม
กินได้เหรอ
เฮ้ยแกอยู่กับฉันน่ะแกจะกินอะไรก็กินฉันไม่ได้เป็นบ้าเหมือนแฟนแก มามามา ซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย โซโร่ กิน อร่อยไหม
อืม
เออเนี่ยซื้อมานานแล้วตั้งแต่เช้า เพิ่งเอามาให้เนี่ย ค่อยๆกิน
โอเค งั้นเราขอโทษที่พูดจาแรงๆออกไปอ่ะก็เราไม่รู้ส่วนแกอาร์ตนี่มันเป็นเรื่องของคนสองคน นี่เป็นวิธีแสดงความรักของฉัน น้ำว้า เลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดหมดว่าเราทำอะไรน้ำว้า
น้ำว้า แกโอเคไหมอะ
โอเค แต่แกไม่ต้องรับเราไปกินมื้อดึกแล้วนะ เราไม่อยากทะเลาะกับไอแล้วอะ
ถ้าสิ่งที่แกเลือกเนี่ยมันเป็นความสุขของแกจริงๆเนี่ยฉันก็ตามใจแกแล้วกันถ้าแก หันมาไม่เจอใครเนี่ย ฉันจะอยู่ตรงนี้คอย support แกเสมอนะ
ขอบคุณนะ
เจ้าสาวหุ่นเป๊ะเวอร์แบบเนี้ยเจ้าบ่าวรักตายแน่เลยค่ะ
นั่นสินะ แล้วถ้าวันหนึ่งฉันไม่เป๊ะล่ะ จะมีใครรักฉันไหม
มาชนเพื่อน เออแล้วธุรกิจของเราเป็นไง
ก็ก็ดีนะก็แบบ
อืม
ไม่มีวันว่างเลยนี่งานเพื่อนมาได้
อืมเฮ้ยขอบคุณนะ วันนี้นวาดูสวยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชุดดูเล็กกว่านี้นิดนึงจะดูดีกว่านี้นะครับเออแล้วก็อีกอย่าง อย่าไปกินอะไรล่ะ เดี๋ยวจะพุงปิ้นเอา คุณอนุภาพครับ เดี๋ยวผมเชิญไปคุยงานตรงนู้นหน่อย
น้ำว้า ทำไมแกดูซูบจังวะ
เหรอ แต่ว่ามีแต่คนชมฉันว่าสวยหุ่นดีนะ
แกเนี่ยผอมจนจะปลิวได้อยู่แล้ว น้ำว้าถ้าแกหิวเนี่ยแกก็กินบ้างเถอะนะ นี่มันร่างกายแกนะแกอย่ารักคนอื่น จนลืมรักตัวเองบ้างสิ
แล้ว ถ้าฉันกินจนตัวอ้วนล่ะ
อ้วนแล้วมันจะทำไมอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นหนักหลังคาบ้านใครซะหน่อยเนี่ย
นั่นสินะ ไม่ได้หนักหัวใครซะหน่อย ไป อืม อืม
อย่าลืมที่เราตกลงกันนะครับ น้ำว้า เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยมีสติหน่อยดิกินหมูมามเลยเธอเป็นหมูไม่ได้
เป็นหมูแล้วหนักหัวใคร
พอได้ละ
ไอ้เราถามจริงเหอะถ้าเราไม่เป๊ะไม่สวยเราอ้วนเป็นหมูขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไอ้จะยังรักเราปะ
เลิกไร้สาระได้ละมีแต่พวกขี้แพ้เท่านั้นแหละที่ปล่อยให้ตัวเองไม่ดูดีไปล้างหน้าล้างตา และกลับมาทำตัวดีซะ
ไอ้ เราเลิกกันเถอะ
ว่าไงนะ
เราเลิกกัน ได้ยินไหมเราเลิกกันอะ
บอกเลิกกันเพราะเราห้ามกินเนี่ยนะ เก่าดีถ้าอยากจะกินจนอ้วนเป็นหมูอ่ะ บอกเลย แล้วคอยดู ถึงตอนนั้น จะมีใครมารักเธอ ฮะ <laughs> ใครจะมารักเธอฮะ
ฉันไง ฉันรักแกนะน้ำว้า รักแกทุกวันน่ะไม่ว่าวันที่แกจะสวยจะอ้วนจะผอมจะโทรมฉันก็รักแกแล้วก็รักมานานแล้วด้วย
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกป่านเนี้ย
ก็เพราะว่าแกเป็นเพื่อนฉันไง แล้วแกก็มีไอแล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ยฉันจะไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าแกอีกแล้วไม่ว่าใครจะคิดยังไง ฉันก็รักแก
แล้วถ้าวันหนึ่ง ฉันอ้วนขึ้นมาเป็นหมูจริงๆอ่ะแกก็ยังจะรักฉันหรอ
ฉันจะพาแกไปกินบุฟเฟ่ทุกครั้งที่แกอยากกินเลย
งั้น แต่งค่ะ
โอ้ย